รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Speak English with Aomsin อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะคะ สิบห้า คำย่อในภาษาอังกฤษที่เราเราควรรู้ หนึ่ง ตัวอักษร C U คือ C U สอง D I Y คือ do it yourself สาม H F คือ have fun สี่ I D K คือ I don't know ห้า I M O คือ in my opinion หก L O L คือ laughing out loud เจ็ด O M G คือ oh my god แปด P O V คือ point of view เก้า ตัวอักษร T H X คือ thanks สิบ S M H shaking my head สิบเอ็ด N P คือ no problem สิบสอง P T W by the way สิบสาม B F F คือ best friend forever สิบสี่ L M K คือ let me know สิบห้า I L Y I love you เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเพื่อนๆ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย